ก็สองปีกว่าเนาะอ๋อ แล้วบ้านตีกล่องม้วนใครได้อยู่อะยะ ปวก ใครก็ปวก ปักพวก ไม่เรียกปักปวกว่าปวก อ๋อปลวก มันได้กาเช้าเดือนเต่าได้อะโยม ไม่ใช่เอาไรมันนี้ กินอยู่ในบ้านปลอม กินเบาแดดแต่ว่า ฉันรับมาตั้งมานุ้ยบ้านของฉันไม่มีความเป็นสุภาพบุรุษเลยอะ จอยอะเสียเชิงใจไง โอ้โห บ้าไม่ทึกกูเลย นี่ไม่ไปแล้วกรุงเทพไม่เอาในอยู่บ้านเราดีวะนะ แต่ทำไรบางที่อยู่บ้านน่ะ ก็ จะบอกว่าไม่ทำไรเนี่ยเปิดว่าขี้การใช่ไหมคือเราอะกดบายแล้วลูกเจ้าก็ไม่ทำงานอ๋อ ก็ปนานแล้วลูกขึ้นว่าเจ้าก็กินกาแฟกินกาแฟแล้วก็จะเดินเก็บดอกเลยปนนั้นนะ ปล่อยอื่นกูห้ากี่แรก ยังลำบากกว่าแม่กูเลย วันเก็บดอกกันนะ ได้ดอกมากไหมแต่ละเดือนนะก็แล้วแต่ตอนแหละ แต่ตอนสูงก็ดอกเยอะ ลำการของโบ้มันหลักเก็บมันนี่เออ มาอยู่บ้านแล้วกาไปเที่ยวมั้งนะบ้านเราบ่ลง มาชวนปลาไปเที่ยวบ้าน คนมันเล่นน่าเกลียดก็ไปว่ากามนะ ได้โจ้นั่นกูแลแค่นี้มันปลุกอยู่แล้วไปเด้แต่ลูกเจ้าเจอตัวละตัดได้เปลืองตั้งหมื่นแปดอยู่ กี่นิ้วมาตัวตัดเม้นมันออกมือเบอร์ ไอ้ร้อยแต่ตันตามากินนิ้วนะปูลูเรา แต่ว่าหมื่นแปดตัวตัดกาจานดาวเทียมอันนึงการน้องจำปันเก้า อ๋อพอได้เล่ไล่จองเลยไม่ใช่เล่ได้ใช่ไม่ตังสืบลักจ้ำตัง เห็นไหมเป้าเนี่ย ว่าจำเปรย์ได้ร้อย แต่ปลักจ้ำตังอันเต่าได้แต่ซื้อไม่ได้ มันมีแป้งน้องแต่ว่าตังมีป้องไง คือไม่ลูกใจเดือนนี้ลูกเจ้าไม่ได้โอนนะ อ๋อธนาคารปิดไม่ปิดแล้วแต่ไม่ได้โอน พี่แล้วได้โอนนุ่งปีนี้นายแต่ลูกหม้อกับลูกจอนลูกใจ โอ้ อันหัวแกวิดน้องนั่นก็แล้ว คุณแหล่ใหญ่นี่หัวแกจอดนี่ จะจอดเพื่อว่าแกวิดโอ้โห ไม่รู้กว้าง ร้อยจริง เบียร์ไม่พอตังค์ไม่พอปกติมาว่าน่ะไปร้านจะไปเจอกันจากป้าด้วยกันเท่าน้อยร้อยเจ็ดสิบ ร้านน้อยที่ลดราคาจังมันก็ราคาปกติไม่ได้ลดนะแต่ว่าคือโกมน้อยหนึ่งแต่งอันหนึ่งแควบอหนึ่งกาเวนกตัวนึง อ๋อมันกลางจากป้านะ อ้าวรุ่นนี้ไม่ใช่กินควายแล้ว มันก่อนตั้งไว้แกงเราควายกินเอาเตียงแล้วเออ มันเป็นพลาสติกไงเราจะเอาไปวิ่งเนี่ยไม่มีพอตา ร้อยแล้วมาวัดมากับร้อยอย่างนี้วะ แปลกแปลกเห็นมาอยู่กรุงเทพไม่ต้องมาลำบากอยู่ปากใต้อยู่ไม่ได้กรุงเทพอากาศร้อนจุงเบยว้า อยู่ที่ไหนก็มีเหมือนบ้านเราอ่ะบ่องตรง ไอ้ไรพูดแกบองตรง ไม่รู้ไอ้ไรบองตรงนั้นแต่ว่าในช่วงโรงเรียนว่าหยอดันบองตืบราดไม่ลงเลย โรกี้ค่อยอันนี้เดี๋ยว เออ แต่มาใจอายุเป็นบ้านในวัด ไม่ว่ามาก็ไล่บ่ล่วง บ่ล่วงเล่นไล่ไหม พอได้แชทกันมั่งดึกๆอ่ะ นอนมีล้ำที่ช่วงนี้เปิดเฟซตลอดเลย รุนกินมากควาดอย่างเล่นเฟซ อ้าวถ้าเราเป็นเพื่อนกันคือเราคุยกันได้ไง หรือจี้มีปะ อ่ะ ไอโยมเล่นเป็นหรือนี่ อ้าวก็ตันสมัยแล้วไม่จีคนเก๋โบราณคนเก๋เต็มยกก็ล่อเป็นนะ นี่กา โอ้ เล่นเป็นก็อยากได้ ลูกสาวไง ลูกสาวว่าแม่จะต้องเป็นคนติดตามเหตุการณ์ใช่ไหมลูกสาวพาไปจูตั้งจ้องมือนานตีห้างสปาต้ากรุงเทพ ก็คาดแต่สปาตา ห้างปาต้านั่นเลย เต่าน้อยก็จ้องมือนา เอาไว้เล่นเฟซเล่นได้ ก็เรียกไอ้ร้อยไอ้ไรไอ้ที่ก็หนังเองหลกไก่ไอ้ร้อยอะตับเล็ด ทำแกนใต้ห้องอะตับเล็ด เล่นเป็นนะค่ะ นี่รู้ไหมที่ต้นก้อนนี่ติดสัญญาณไวไฟใช่อะเน็ตไง คนไม่ชู้เลยกูเลยไม่รอบเลย เออมาพระเราหน่อยนะ การเน็ตมีวันต่อได้อะโยม ก็ไม่กี่เป็นหลายวันก็กี่เป็นหลายชั่วโมงชั่วโมงร้อยห้าสิบการเน็ตอ่ะทำไมเน็ตจะต้องบีบต้องชั่วโมงบางทีอันกุกมันโอ้ เล่นได้อ๋อก็ตันสมัยเป้ในยุคนี้อ่ะก็ใจปะ อุ้ยใครว่า